กางเต็นท์ไปเลย เป็นวิชาเลย
ครับผมตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เรามาแบบชิลๆแล้วกันเนาะเพราะว่า หลังจากที่เราไป บุกตะลุยภูเขาทางบ้านของพรานต่ายนะครับ ก็ ถือว่า เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันตอนนี้ก็ยังเพลียๆอยู่นะครับผม ก็เราขอมาแบบชิลๆก่อนเนาะวันนี้เดี๋ยวค่อย เข้าป่าอีกนะครับ อันนี้ก็ขอมาพักแบบ บรรยากาศสบายๆเนาะบรรยากาศที่คุ้นเคยก็เป็น สวนป้าของคุณนี่นะครับผม ก็เรามาแคมป์ริมสระเหมือนเดิม นี่ครับเมื่อกี้ผมลองไป <laughs> โยนเบ็ดดูแล้วฮะปรากฏว่าไม่ติดปลาฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาค่ำเนาะ นี่ตอนนี้ก็ก่อไฟครับก่อไฟเพื่อที่จะหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวกินครับผม วันนี้กับข้าวก็ง่ายๆฮะน่าจะเป็นไข่เจียวนะครับผม
ผม ได้ปลามาตัวหนึ่ง นี่มาติดกับดักของพ่อผมอยู่นู่น
เหรอ อยู่ปลาอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ โอ้ นี่ครับจริงๆในสระนี่ยังมีปลาอยู่นะครับแต่ว่า เราตกไม่ได้เนาะ
โอเคครับผมตอนนี้ ผมก็หุงข้าวสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวมาดู เมนูพักผ่อนของคุณไอแบ็คครับวันนี้ ไม่รู้ทำอะไรขมุ่มขมุ่มอยู่
เป็น เมนู ง่ายๆฮะโอ้
อ๋อเมนูง่ายๆโอ้มาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
วัน เป็นเมนูปลายเดือนฮะ
<laughs> เมนูก่อนสิ้นเดือนเนาะ
ครับเรายังชีวิตรันทดอยู่นะฮะ
โอ้โห ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราก็กินไข่เจียวไปก่อนช่วงนี้
ครับ
ผมก็ยังไม่ได้รับเงินจากขายมะเขือเทศอยู่ <laughs> สิ้นเดือนก็จะได้รับเงินขายมะเขือ เราก็จะได้หาซื้ออะไรดีๆกินเลยเนาะ
ครับผม
สักนิดนึง เรียกว่าจะเอาผักกับถั่ว หมดแล้วนะครับผมแม่ผมขายหมดแล้ว อยู่เถียงนาผมอยู่อันสวน มะเขือเทศก็กำลังจะหมดแล้ว ก็จะหมดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วตอนนี้ เราก็ กินอะไรง่ายๆไปก่อนเนาะ
ครับกินง่ายๆไปก่อน กินยากๆไม่ได้ฮะ ตังค์ไม่มีฮะช่วงนี้
เดี๋ยวให้พ้นฤดูหนาวไปก่อนเดี๋ยวอาหารจะเยอะกว่านี้ครับผม
ครับ ของป่าก็ยังไม่ค่อยมีอะไรหาช่วงนี้
ใช่ ถ้า ฤดูร้อนปุ๊บเนี่ยของกินจะเยอะอยู่นิดนึง
เดี๋ยวเรารอผักหวานอยู่ช่วงนี้
จะลงน้ำจับปลาก็ไม่ได้ครับตอนนี้จะขว้างเหใส่มองก็ไม่ได้เนาะ
หนาว
โอ้ย ขอได้กินแต่ต้มมาม่าอยู่ไหนเรา เข้าป่าลึกก็ไม่ได้ไม่มีน้ำใช้อีก
อ่า
ใช่ครับผมนี่คือเหตุผลเรานะไม่
ลำบากอยู่ช่วงนี้
แถวเราเนี่ยไม่เหมือนบ้านพานต่ายเนาะจะมีแหล่งน้ำที่แบบ
โอ้ย บ้านพันตาย
อุดมสมบูรณ์
สมบูรณ์มาก
ใช่คือแถวเราทำคลิปเกี่ยวกับ ไปเข้าป่าลึกๆยากนะครับผมไม่มีน้ำ ถ้าถือคนละ2 ขวดเดินเข้าไป3 กิโลก็กินก็จะหมดแล้วเนาะ
อืม
มันลำบากมากโซนผม
แถวบ้านพานตายเนี่ยต้นผักหวานก็เยอะเนาะ
หรือผักหวานเยอะ แหล่งน้ำก็มี อุดมสมบูรณ์นะบ้านพานตาย จับค้างคาวมากินก็ได้เนาะ แต่เราไม่กล้ากินครับผม
ผมไม่กล้ากินเนาะ
แต่ชาวบ้านกินเนาะแถว
ชาวบ้านเขากินอยู่ครับแต่ว่า
ชาวบ้านบางคนกินนะครับ
พวกเราไม่กล้ากินเนาะ
โอ้ไม่กิน มันเป็น น่ากลัวเนาะ
อืม
ไม่รู้เป็นไร อันอื่นนะกินได้ครับผม
มันแยง
โอ้โหคุณทอดครั้งนี้เลยเหรอ
ๆครั้งเดียวฮะ
โอ้โห มันจะพลิกได้ไหมนี่
น่าจะไม่ได้
โอ้ ทีแรกเราว่าจะเอาปลามาย่างนะครับผมเห็นปลาไอ ปลาเข่งเนาะ
ปลาหมอปลาหมอ
มัน บ้านผมเรียกปลาเข่ง ปลาหมอเล็กนะครับประมาณ3 นิ้วนี่แหละเอ้ย2 นิ้วครึ่ง มันอยู่ในจันพ่อผมเนาะ นี่ผมก็เอามาทำอัน ที่หุงข้าว2 อันนะผมอีกอันนึงมันถูกปลาอยู่ที่เรียกว่าจะย่างเอาไว้ตอนเช้าดีกว่าเนาะ
ตอนเช้าดีกว่า
เรากินง่ายๆดีกว่า ต้มน่าจะเป็นต้มโจ๊กแล้วก็ ปิ้งปลาเข่งเนาะปลาหมอ
โอ้ยร้อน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 เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทางก่อน ทางนี้ก็ควัน
วันนี้ก็อากาศ อุ่นขึ้นนะครับวันนี้ เมื่อวานนี้
ดีขึ้นหน่อยเมื่อวานสองวันก่อนนี่หนาวเนาะ
โอ้2 วันก่อนนี้สุดๆครับผม หนาวหนาวจนแบบไม่รู้จะพูดยังไง
อย่างที่เราไปบ้านพานตายก็หนาวนะวันนั้นนะ
โอ้ยหนาววันนั้น นอนริมน้ำด้วย วันนี้เราสองคนก็รู้สึกเพลียๆนะครับผม ก็ถ้าท่านใดสงสัยว่าทำไมเราเหนื่อยล้าเนาะ เรายังไม่ได้หยุดทำคลิปเลยนะ <laughs> รู้สึกว่าชีวิต ทำงาน จนแบบเกินกำลังเนาะ จนจะเป็นไข้แล้วผมตอนนี้
ไม่มีหยุด
ไม่ได้หยุดนะครับผมช่วงนี้เราก็เร่งทำคลิปเนาะอยากให้คลิปมันมี
ครับ
อยากให้ช่องมันมีคลิปเยอะๆเนาะ
อืม
ให้ระบบจับครับผม เราก็เลยต้องทำทุกวันนะครับช่วงนี้ ก็จะมีอะไรเดิมๆนะครับช่วงนี้ เดี๋ยว 2-3 วันพานหมีก็โทรหายแล้วครับผมให้ไปหาพานหมีอีกแล้ว เพิ่นบอกว่าจะพาไปก้านเขียดผมว่าโอ้ แต่ตอนนี้ยังหนาวเนาะเราไปไม่ได้ครับหนาวมาก
ถือว่ายังหนาวเดี๋ยวรอให้อากาศมันอุ่นขึ้นกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาพานหมีนะครับ
ไข่เจียวแล้วครับผม
รู้สึกว่าช่องพานหมีก็ใกล้จะผ่านกฎแล้วนะ
โอ้ผ่านกดเลยนะ
อ๋อผ่านกฎแล้ว
พานหมีก็ ผ่านกดแล้วนะครับผมวันนี้โทรมาปรึกษาแล้ว นี่ โอ้โห
ก็น่าจะมีกำลังใจในการทำคลิปแล้วทีนี้
<laughs> ไฟในกล้องผมทำไมมันกระพริบกระพริบมา มันมีเมนูสูตรน้ำเดี๋ยวเขียน โอเคครับผม เมื่อกี้ก็ทานข้าวเนาะแล้วก็ เอาอาหารให้คอฟฟี่กับตุงตุยตุงตุยก็กินปลากระป๋องนะครับส่วนเราก็กินทอดไข่
กินทอดไข่ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แล้ว
ก็กินง่ายๆเนาะวันนี้วัน ถือว่าเป็นวันพักผ่อนจากการที่เราไปตะลุยเนาะ พาพานหมีไปตะลุย โซนบ้านพานต่ายบ้าง <laughs> พานหมีนี่ร้องโอ้ยครับผม ก็รู้สึกว่าโหดนะครับบ้านพานต่าย
พานหมีก็พาพานหมีไปเชือดแล้ว
พานหมีก็โอ้อยากกลับบ้านมากไปทั้ง2 วันเนาะ วันนี้เดี๋ยวเรามีเรื่องเล่าเนาะหลังจากที่เราไป ตะลุยกับพานต่ายเนาะประมาณ3 EP เนาะที่ผ่านมา ก็ EP แรกก็รู้สึกว่า แปลกเนาะ เป็น
เป็นการไปตะลุยถ้ำเนาะ
เป็นการเข้าถ้ำที่แปลกมาก
EP แรก ครับ
แล้วก็ เป็นถ้ำที่เรา ไม่กล้าไปสุด
ไปสุดไม่ได้
<laughs> ปกตินี้เราเข้าถ้ำเนี่ยเราจะ ไปให้สุดนะผม
ครับ
เราจะไม่ค่อยกลัวอะไร แต่วันนั้นเราไปเจอค้างคาวแบบ โคตรเยอะเลยตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยเจอ ค้างคาวที่ไหนเยอะขนาดนี้
ก็คือทางบ้านพานต่ายเนี่ยพวก แหล่งตามธรรมชาติเนาะก็คือ มันจะไม่ค่อยมีคนเข้าไปยุ่งเท่าไหร่
ใช่
พวกสัตว์พวกอะไรมันก็เลยเยอะอย่างที่เราเข้าไปในถ้ำเนาะถ้ำค้างคาวนะ ค้างคาวมันเยอะมาก
สัตว์เยอะ
ก็คือ เพราะว่าจุดนั้นก็คือจริงๆนะชาวบ้านเขากินเนาะชาวบ้านเขากินนะครับค้างคาวแต่ว่า
กิน
จุดนั้นเนี่ยมัน ผู้คนน่าจะไม่ค่อยเข้าไป
โอ้
มันก็เลยเยอะมาก
ผู้คนน่าจะไม่ค่อยผ่านถ้ำนั้น มันต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไปเนาะ
ใช่
แล้วก็ปีนเขาสูงมาก เนื่องจากบ้านพรานต่ายนี่ยังเป็นธรรมชาติที่ดิบๆเนาะ
โอ้ดิบๆเลยแหละ
ยังดิบมาก ดิบหมายว่าผู้คนเนี่ย น้อยนักนะครับ ที่จะเดินทางเข้าไปในป่า เพราะว่าบ้านพรานต่ายอยู่กลางหุบเขา
ก็คือ แถบนั้นเนี่ยคือผู้คนเนี่ยมันน้อยกว่าจำนวนสัตว์ป่า
น้อยกว่าจำนวนสัตว์ป่า
<laughs> สัตว์ป่าก็เลยเยอะกว่านะครับมันจะไม่เหมือนคืออย่างบ้านพานหมีเนาะ
ใช่
เปรียบเทียบกันบ้านพานหมีคือ
คนเยอะ
คนจะค่อนข้างที่จะเยอะ
คนเยอะกว่าสัตว์ป่า
<laughs> คนจะเยอะกว่าสัตว์ป่าแล้ว
ไปทางไหนก็มีแต่เส้นทางบ้านพรานหมีเดินสะดวก
ครับ เดินสะดวก
ไปทางไหนก็มีแต่ทางเดินชาวบ้านเยอะมาก
เพราะว่ามันมีทางเดินของนายพรานเยอะเยอะอยู่แล้ว
ใช่นักล่าเยอะบ้านพรานหมี
ครับ
แต่เราบางจุดเราก็ไม่สามารถที่จะ ถ่ายคลิปออกมาให้ได้ชมเนาะบางทีเราก็เจอนะครับผม
ครับ
บางทีเราไปทำคลิปเนาะเราก็ เจอกับชาวบ้านนะครับ
อืม
เขาก็ได้สัตว์ป่ามาเยอะพอสมควร
ครับ
เราก็จะไปถ่ายคลิป ลงไม่ได้นะครับผม
ไม่ได้
มันเป็นวิถีชีวิตของเขาเดี๋ยว
ใช่
เขาจะบอกว่าเอาสัตว์มาเยอะเดี๋ยวผิดกฎหมายอีกเนาะมันก็
อืม
บางทีเบื้องหลังหลังกล้องเราก็เยอะนะครับผมเรื่องราวหลังกล้องนี่บอกเลยเยอะมาก บางจุดเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอด บางจุดไม่สามารถที่จะพูดให้ฟังได้เนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะในการที่เรา
ครับ
ไปทำคลิปในป่าครับผม
ครับ
ก็อันตราย ทำไมเราถึงไม่บอกพิกัดเนาะอันนี้ก็ เคยพูดหลายครั้งแล้วเนาะก็ยังมี
เคยพูดหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังมีคนมา
FC ยังถามอยู่
<laughs> ถามอยู่
ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ
บางจุดนี่อย่าง พูดกันตรงๆเลยคือบางจุดนี่บางทีมันอาจจะมีการทำในเรื่องของการทำไม้เถื่อนเนาะ
ใช่
แล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิดเผยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการพุ่งเป้ามาหาว่า
ใช่
เราไปเปิดเผยสถานที่ตรงนั้น
ใช่
ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ปลอดภัย
ใช่
นะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนเนาะ
อืม
เพราะมันมี ปัญหาหลายอย่างนะถ้าเราเปิดเผยมาแล้วเราคือบางทีเราเปิดเผยไปแล้ว
ใช่ เยอะ
มันอาจจะมีคนที่มาดูคลิปเนี่ยอยากตามเข้าไปอีก
แม่น
พอตามเข้าไปปุ๊บ ระบบธรรมชาติมันจะเสียหรือว่า ซ้ำร้ายเนาะคนที่ตามเข้าไปนะไม่มีประสบการณ์
ใช่
แล้วคิดว่าเราไปแล้วมันไปง่ายแล้วตามเราไปบางทีไปหลงป่าแบบนี้ มันจะยุ่งนะครับทีนี้
หลงนะครับผม ป่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ
ใช่
แถวโซนบ้านพรานต่ายเนี่ยโอ้โหพรานต่ายก็พาเดินตรงที่มันเดินได้เนาะ
ครับ
บางจุดที่เขาคนไม่เข้าเยอะเนี่ยพรานต่ายจะไม่พาไปนะครับ เนื่องจากบ้านพรานต่ายเนี่ย เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ยุคคอมมิวนิสต์ที่
ครับ
มีความเข้มข้นมากอะเข้มข้นกว่าบ้านพรานหมีอีก บางจุดคนไม่เข้าเนี่ยกลัวกับระเบิดเนาะ
กับระเบิด
เยอะมากบ้านพรานต่าย บางจุดเนี่ยเราไม่เข้าไปนะครับผม บางจุดเราจะถ่ายให้ดูแล้วก็เขตนั้นไม่เข้าไปได้เนาะเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเราบางจุดเราก็เดินเลี่ยงครับผม ก็ EP แรกถือว่า มีความอันตรายเนาะค้างคาวเยอะมาก
ครับ
ก็ สำรวจได้แค่นั้นครับผมเขาบอกว่า ถ้ำที่เราสำรวจถ้ำแรกเป็นถ้ำที่ยุคคอมมิวนิสต์เนาะเขามาหลบซ่อนตัว ก็ทางหลังถ้ำนั้นน่ะเป็น EP ก่อนนะที่ผมไปตะลุยกับพรานต่ายที่มีถ้ำหมอแล้วก็มีหลุมระเบิด
ครับ
หลังจากที่เขาโยนระเบิดเขาก็มาหลบอยู่ ถ้ำที่เราไปเจอค้างคาวแล้วครับผม ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ลึกมาก พรานต่ายก็เคยเข้าไปแต่ยังเข้าไม่สุด ประมาณ20 ปีก่อนพรานต่ายบอก
ครับ
10 กว่าปีนี่แหละ สมัยนั้นค้างคาวไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับผม
ค้างคาวไม่เยอะสมัยนั้น
<laughs> พอไปครั้งนี้พรานต่ายตกใจครับผม
กลายเป็นถ้ำค้างคาวเลยทีนี้
ใช่ แล้วก็หลังจาก EP นั้นเราก็ไปนอนริมน้ำเนาะ
ไปนอนริมน้ำ
ริมน้ำโอ้คืนนั้นเป็นคืนที่เหน็บหนาวมากครับผมอยากบอกว่า โคตรหนาวเลยผมโอ้โห นอนเกือบไม่ได้ผม
<chuckles> แต่ผมหลับสบาย
<laughs> ผมนี่นอนก้อนหินอยู่ด้านบนโอ้นอนแทบไม่หลับ มันนอนยากครับผมมันพื้นไม่เรียบ เพราะว่าจะเอานอนบรรยากาศพอนอนจริงๆแล้วโอ้โหนอนไม่ได้นะครับ จะเก็บเต็นท์กองกลางดึกก็ไม่ได้ ก็วันนั้นเราก็ถือว่าเราไป ชมวิถีชีวิตของพรานต่ายเนาะ
อ่า
ก็ถือว่าโอ้โหพรานต่ายนี้ประสบการณ์หาอยู่หากินนี้สุดยอดนะครับผม เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรนะพรานต่าย ทำให้หมดเลยวันนั้น ตั้งแต่จับกบจับเขียด จับปลาโอ้โหถือว่า สุดๆครับวันนั้น
วันนั้นเราก็ถือแค่มาม่ากับปลากระป๋องไปเนาะ <chuckles> ครับ
ใช่เรากลัวไม่ได้เนาะพรานต่ายว่าเฮ้ยไม่ต้องถืออะไรไปพรานต่ายบอก เราก็ไม่มั่นใจเนาะเดี๋ยวโอ้โหถ้าไม่มีอะไรกินนี่ตายนะครับผม ไม่ใช่มันตายหรอกมันหิวข้าวเนาะเราเคยกินข้าวเนาะ
เราไม่อยากเข้าป่าไปแบบ
จะไป สุ่มเสี่ยงใช่
ทรมาน <chuckles>
จะได้เหน่ไม่ได้เหน่เรา
เออ
อันตรายเนาะ
เราต้องมีแผนสำรอง
เราก็บอกว่าไม่ได้ถืออะไรไปเราถือมาม่าอยู่ ส่วนคลิปที่3เนาะที่พรานต่ายพาไป ดูถ้ำ
อืม
ที่เราปีนท่อนไม้ขึ้นไปนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้ำนั้นมัน มีความอัศจรรย์
ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้ำนั้นก็เป็นถ้ำที่มีประวัติเนาะ
มาก
ค่อนข้างที่จะมีประวัติยาวนานเลย
เดี๋ ยวเล่าประวัติก่อนเนาะ
อ่า
ก็ วันนั้นพรานต่าย ไม่เล่าให้ฟังเนาะ
ครับ
ที่จริงเนี่ยถ้ำแห่งนั้นน่ะ มันจะมี2ยุคเนาะที่ผม เคยเล่าให้ฟังพอคร่าวๆตอนนั้น ถ้ำแห่งนี้เนี่ยปี2ยุคครับผมยุคแรกก็คือเป็นยุคของโจรเนาะ
ครับ
โจรไม่รู้ชื่ออะไรพรานต่ายเคยเล่าให้ผมฟังอยู่เป็นโจรนะครับผมที่ออกปล้นชาวบ้าน
ก็คือปล้นคนรวย
ปล้นคนรวยนะครับผม
แล้วก็เอาไป <chuckles> เอาเงินไปแจกคนจน
ใช่เหมือนหนังเลย
เออเหมือนโรบินฮูดเลย
ใช่แล้วก็ เขาน่ะมีวิชาอาคมครับผมโจรคนนั้นมีวิชาอาคม ตำรวจขี่ม้าตามเนาะสมัยนั้นเขาขี่ม้านะครับผม ขี่ม้าตาม ก็จับไม่ได้สักที คือหายเข้าไปป่าปุ๊บเนี่ย หายตัวไปเลยประมาณนี้ ก็จะมีถ้ำหนึ่งเนาะที่ตำรวจไล่นะ
อืม
แล้วเขาก็ตำรวจคนนั้นก็สลักชื่อตัวเองไว้ในถ้ำ วันนั้นเราไปคนละทางเนาะ
คนละทาง
นี่ถ้าใครไปดูคลิปของพานต่ายนะก็จะเห็นถ้ำแห่งนั้นนะผม พานต่ายเคยถ่ายไว้แล้วแต่เรายังไม่ได้ไปดู พานต่ายพามาดู ถ้ำโจรก่อน
อืม
<laughs> เป็นถ้ำโจรนะผมก็สมัยนั้นอ่ะ ตำรวจอ่ะ ตามมาทันเนาะมีครั้งหนึ่งตำรวจตามมาทัน แล้วก็ไม่สามารถขึ้นถ้ำได้เนื่องจากเขาต้องทำบันไดขึ้นไปเนาะ
คือถ้ำเนี่ยมันสูงก็ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ดูคลิปเราเนาะ ก็น่าจะเห็นแล้วว่า
สูง
ถ้ำมันสูงคือในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยสูงเนาะแต่ของจริงนี่สูงนะครับ
สูงมาก ไม่สูง ในกล้องเนี่ยมันเป็นกล้องระยะสั้นเนาะ
อืม
มันก็เลยมัน
มุมมองภาพมันก็เลยอาจจะหลอกตาหน่อย
ใช่มุมมองภาพมันหลอกตามันจะดรอปภาพลง
อ่า ครับ
ที่จริงถ้ำสูงมาก
ถ้ำสูง
ตกมาในคอหักแน่นอน
อืม
ตายด้วยแหละผมว่า ก็เป็นถ้ำของโจรเนาะสมัยนั้นก็ ตำรวจมาไล่ล่ารู้แล้วว่าโจรอยู่ในถ้ำแห่งนี้ไม่รู้จะฆ่ายังไง
ก็คือยิงปืนก็ยิงไม่ได้ยิงใส่ไม่ได้
เขา ใช่ยิงปืนก็ยิงไม่ได้เขาขว้างระเบิดขึ้นไป
อืม
นี่นะครับก็เป็นที่มาของ พรานต่ายบอกว่ามี คนเจอโครงกระดูกแล้วก็หัวกะโหลก
ในสมัยก่อนนี่ยังเจอเป็นหัวกะโหลกเลยเนาะ
ใช่เขาว่ายังเป็นหัวกะโหลกต้องดูพรานต่ายนะครับผมก็ถ้าดูช่องพรานต่ายจะรู้ว่าพรานต่ายเนี่ย
อืม
มีความกลัวนะครับผมคลิปนั้นมีความกลัวนะ ถ้าใครสังเกตคลิปนั้นดีๆพรานต่ายจะเป็นคนที่กลัวที่สุด เพราะว่าพรานต่ายเนี่ยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ ถ้ำแห่งนั้น
อืม
โดยละเอียดเลยแหละ แต่ผมเนี่ย ไม่กลัวอะไรเลยผมไม่รู้เรื่องราวผมก็เดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าพูดอะไร ก็ตามภาษาผมเนาะผมก็ไม่รู้เรื่องราวประวัติเนาะส่วนพรานต่ายรู้ประวัติพรานต่ายจะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะกลัว ก็ยุคแรกเป็นยุคของโจรเนาะ
ครับ
เขาก็คิดว่าหัวไอ้โครงกระดูกหรือว่าหัวกะโหลกนั้นน่าจะเป็นของโจรนั่นแหละ
ครับ
ก็สมัยตำรวจ ขว้างระเบิดขึ้นไปโจรก็น่าจะเสียชีวิต
อืม
แล้วก็ยุคหลังเนี่ยก็เป็น ยุคของคอมมิวนิสต์เนาะ
ครับ
ที่พรานต่าย เล่าให้ฟัง ก็ยุคของคอมมิวนิสต์ก็น่าจะเป็นที่หลบซ่อนตัว
อืม
สมัยก่อนครับผม ก็ถือว่าเป็น จุดยุทธศาสตร์ที่ ค่อนข้างที่จะดีเนาะ
โอ้ดีเลยแหละเพราะว่าข้างในคือ
ดีมาก
มันมีถ้าพูดกันตามหลักของการทหารเนาะ มันเป็นเหมือนทำเลดีอ่ะมันอยู่บนหน้าผาเนาะคือมันสูงนะครับมันสูงแล้วก็ข้างในมันเป็นเหมือนมีหลายห้องเนาะมีหลายโถงแล้วก็
อืม ใช่
คือตามพื้นมันจะมีหลุม
อืม
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราขว้างในอย่างเป็นระเบิดมือเนาะ ถ้าขว้างขึ้นไปเนี่ย ก็คือคนข้างบนอ่ะจับระเบิดมือแล้วก็โยนลงหลุมตรงนั้นนะ
อืม
มันจะเป็นเหมือนหลุมรับลูกระเบิดเลย
อืมมันเป็นหลุมหลบภัยอะไรสักอย่างผม
อืม มันจะ ได้เปรียบนะว่าง่าย
ผมก็แปลกใจมาก ที่จริงคิดว่าเพิงหินเพิงนั้นขึ้นไปมันจะเรียบนะครับ ปรากฏว่าขึ้นไปมันเป็นเหมือนหลุมเป็นโอ้เป็นเหมือนเมืองอะไรสักอย่าง
อืม อืม แต่ว่าหลุมนั่นคือเราก็ไม่รู้นะมันอาจจะเกิดจากการที่เขาไปขุดหาอะไรสักอย่างหรือเปล่า
มีห้องนั้นห้องนี้โอ้ ผมว่ามันเป็นธรรมชาติ
อืม
แต่ระยะหลังๆเนี่ยไม่รู้ว่าคนไปขุดหาอะไรนะครับ
อืม
ที่เห็นก็เป็นหินกองๆๆน่ะน่าจะมีคน ไปขุดหาสมบัติผมคิดว่าเพราะว่าประวัติก็เป็นโจรเนาะ
ใช่ อืม
เป็นโจรเขาน่าจะฝังสมบัติไว้ตรงนั้น
อืม
แล้วก็ยุคคอมมิวนิสต์ออกจากป่าก็น่าจะฝังปืนเอาไว้
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ครับที่ชาวบ้านไป
ครับ
ขุดคุ้ยหา แต่ดูร่องรอยของการขุดเนี่ยน่าจะหลายปีเนาะดูจากบันไดขึ้น
อืม อืม
ผมว่าประมาณ 6-7 ปีอะ
อืม
ได้ไหมประมาณนี้ไหม
ผมว่าน่าจะประมาณนั้น
เพราะว่าผมเอามือไปจับมาแล้วก็ หัก ค่อยๆอะครับหักนะ
อืม
ก็น่าจะหลายปี อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเนาะที่เราไป ผจญภัยกับพรานต่ายมาก็
ครับ
เหนื่อยล้านะครับผม
อืม
เหนื่อยแบบ วันนี้ยังรู้สึกเพลียนะครับวันนี้โอ้เอเบก ชวนเข้าป่าผมก็ยังคิดอยู่ โอ้วันนี้จะพักผ่อนไหมเนาะคิดในใจครับวันนี้
มานอนใกล้ๆนี่แหละ
ก็รู้สึกเหนื่อยนะครับผมเหนื่อยมากเรา
ครับ
ทำคลิปยังไม่ได้พักผ่อนเนาะกลางวันเราก็เอ็ดเวียกเนาะเอ็ดเวียกอยู่บ้านกลางคืนก็
อืม
มาเข้าป่า วันไหนที่เราไม่เอ็ดเวียกเราก็ ไปนอนค้างคืนกับพรานหมีหรือว่าไปหาพรานต่ายประมาณนี้
ครับ
ช่วงนี้เราก็ยังไม่สามารถทำคลิปเต็มที่นะครับ
ครับ
ถ้าทำเต็มที่จะขนาดไหนเนาะ
แต่ทริปที่ผ่านมาผมชอบตรงถ้ำที่ว่าแหละชอบที่สุดเลยเพราะว่า มันมีโครงกระดูก <laughs> มันมีเศษกระดูกนะครับ
ใช่ที่เข้าถ้ำมาคือ ถ้ำบ้านพรานต่ายเนี่ยที่แปลกที่สุด
เพราะ
คือถ้ำ
มันมีหลักฐานหลายอย่างเนาะ
มัน
ครับ
มีหลักฐานชัดเจนแล้วก็ถ้ำน่าอยู่มาก
แต่กระดูกเนี่ยผมคิดว่า กระดูกคนแหละ <laughs> แต่แค่ไม่รู้ว่าเป็นยุคไหน
น่าจะเป็นกระดูกคน ว่าพรานต่ายจะไม่จับนะผม <laughs> พรานต่ายจะกลัวมาก คลิปนั้นพรานต่ายกลัวที่สุด ก็แปลกใจโอ้พรานต่ายทำไมกลัวเนาะ ก็คนแถวนั้นเนี่ยเขาจะรู้ประวัติศาสตร์นะครับผม ไม่มีใครกล้าขึ้นไปนะครับชาวบ้านแถวนั้นบอกเลยว่าพรานต่ายบอกว่า
ใช่ ปกติคือคนเขาไม่ขึ้นไปนะครับ
ใช่คนเขาจะเลี่
อืม
ยงแถวถ้ำแห่งนั้นนะครับ
อืม
ทำไมพรานต่ายถึงแบบ อยากไปเหน่ไม่ไปเหน่เนาะ ผมก็พยายามเกลี้ยกล่อมพรานต่ายให้พาไปนะพรานต่ายก็ไม่อยากขึ้นนะทีแรกพรานต่ายไม่อยากขึ้นนะครับผมก็ ปีนขึ้นกับพรานหมีเนาะ
คือถ้าไปคนเดียวพรานต่ายไม่ไป
ไม่ไปครับผมไม่ไป
นะครับ
100% มันวังเวงครับถ้ำนั้น แต่กลับมาก็ไม่ได้ฝันอะไรเนาะ
ไม่ฝันครับไม่ฝัน
ก็ไม่ฝันนะผมก็ ถ้าคิดว่าเป็น ถ้าคิดว่าเป็นโครงกระดูกผมก็จับมาเล่นอยู่เนาะมันก็ ไม่ได้ฝันเนาะ
คือที่แรกเรา ถ้าทุกคนได้ดูคลิปเนาะคือเราไม่เห็นกระดูกนะ คือสิ่งแรกที่ผมเห็น ผมเป็นคนเห็นเนาะ ผมเห็นเศษหม้อ
เออ
ผมเห็นนะแค่นั้นแหละ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะมีเศษกระดูกนะ แต่ว่าพอ เขี่ยๆดูพรานหมีก็ไปเจอเศษกระดูก
เออ
ก็เลยเขี่ยลองเขี่ยๆดูยิ่งเขี่ยยิ่งเจอ
ใช่ อืม
ก็เลย <laughs> ไม่เขี่ยแล้ว
อืม
ผมกลัวเจอที่มันเป็นกะโหลกที่เขาว่า
ใช่
ก็เลยไม่ได้เขี่ยต่อนะครับ
ที่จริงผมหากับพรานหมีโดยละเอียดนะ
ครับ
ไม่มี ผมก็เหนื่อยแล้วเนาะคุณเอเบกก็ทำบันไดขึ้นกับพรานต่ายก็เมื่อยรอแล้วครับผม
แต่ผมแปลกใจนะเพราะว่าคือ
หาอะไรไม่เห็น
คุณละนี่กับ พรานหมีจะขึ้นไปก่อนเนาะขึ้นไปในถ้ำก่อน ก็น่าจะสำรวจ เกือบทุกซอกทุกมุมแล้วเนาะ
แล้วก็ส่องไฟหาจนเกือบทุกซอกทุกมุมแล้วจน
ครับ แล้ว
ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว
คือผมกับพรานต่ายจะขึ้นไปทีหลัง แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พรานหมีว่าถ้าเกิดว่า เจอเศษไหเศษหม้อเนี่ยน่าจะว้าวเลยนะ
ใช่มันจะได้มีหลักฐานนะ
เออพรานหมีพูดแค่นั้นแหละผมก็เลยเดินไป สำรวจนิดนึงเจอเป็นเศษหม้อนั่นแหละ
อืม
เจอเลยนะครับผม ทีนี้ไม่ได้เจอแค่เศษหม้อแล้วเจอกระดูกด้วยทีนี้
อืม
<laughs> พรานต่ายนี่ขนลุกกันเนาะ
โอ้พรานต่ายนี้ชวนกลับทันที
<laughs>
ผมให้พรานต่ายเล่าเรื่องตรงนั้นพรานต่ายก็ไม่ยอมเล่าครับผม
ครับ
เพราะผมก็อยากเล่าตรงที่ที่แบบมีประวัติเนาะแต่พรานต่ายนี้ปฏิเสธแบบ โอ้จะ เดี๋ยวมันจะออกจากถ้ำไม่ได้พรานต่ายบอก ก็เลยเอ้าก็เลยคุยกับพรานต่ายว่ามาเล่าข้างนอกถ้ำก็ได้ ถ้าเราจะเล่าตรงนั้นพรานต่ายไม่ให้เล่านะครับผม แกกลัวมาก ก็มีประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้
สำหรับเรื่องเล่าที่เราไป ตะลุยกับพรานต่าย
ครับ
วันนั้นเราอาจจะเหนื่อยเนาะเราก็ไม่ได้เล่าให้โดยละเอียดเนาะเพราะนั้น
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเพราะว่า
เหนื่อยมันเหนื่อยมาก
ทางขึ้นเขาชันเกิน <laughs>
ใช่เพราะว่าเป็น EP ต่อเนื่องด้วยเราไม่ได้พักผ่อน
เออ
เข้าถ้ำแล้วก็ไปนอนนอนก็นอนไม่หลับแล้วก็มาขึ้นถ้ำอีกก็เลย มีความเหนื่อยล้าเนาะจาก เพลีย <laughs> นอนหลับเน่ไม่หลับเน่จากอากาศหนาวแล้วก็เดินทางไกลหลายกิโล
ครับ
เพราะถ้ามีโอกาสน้องเราคงได้ไปหาพรานต่ายอีก
อืม
ต้องรอให้เวลาทีมงาน ว่างตรงกันนะครับผม ที่จริงอันลงป่าก็อยากไปอยู่อันลงป่าก็ทำงานประจำเนาะ
อืม
บางท่านก็ถามว่าทำไมอันลงป่าทำไม ไม่มาทำคลิปด้วยกันก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่เนาะผมกับเอเบคนี้ลาออกจากงานมานานแล้วผมก็อาชีพอิสระเนาะ
ครับ ครับ ใช่
ก็จะเห็นหน้าเราไปด้วยกันตลอด
ครับ <laughs>
ส่วนพานมีก็จะเห็นแต่ตอนว่าง
ครับ พานมีนี่เป็นหนุ่มสวนยางเนาะ
หนุ่มสวนยางเนาะพานมีก็จะว่างเป็นบางช่วงๆส่วนพานตายกับอันเนี่ยพานตายกับอันนี่ยังมี
ครับเออ
อาชีพประจำอยู่เนาะเขายังทำงานประจำอยู่เนื่องจาก
อืม ครับ
ภาระหน้าที่ทางบ้านนะครับก็เลยต้องได้ทำงานเนาะเราก็รอให้พรานตายว่างเป็นช่วงเท่านั้นเราถึงจะไปหาพรานตายได้
ครับ
ไปหาคนอื่นก็ไม่ได้ครับโซนนั้นเราไม่รู้จักใคร
อืม
<laughs> พอรู้จักแค่พรานตายโซนนั้น โอเค สำหรับค่ำคืนนี้เราคงต้องเข้านอนเลยเนาะรู้สึกว่าจะหนาวแล้วตอนนี้
โอ้เข้านอนครับ ดึกมาก็เริ่มเย็น
ขอพักผ่อนนะเพลียมากตอนนี้ ไม่รู้อธิบายคำว่าเพลียยังไง
ยัง
<laughs> เหนื่อยมาก
ไม่ เรายังไม่มีแรงปีนเขาครับช่วงนี้ <laughs> ก็เลยมานอนสวนก่อนนะครับ
ใช่ นอนพักผ่อนไม่รู้จะหลับหรือเปล่า
เดี๋ยวรอให้กำลังมันฟื้นคืนมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปปีนเขาเหมือนเดิม
ใช่ไปโอเคเดี๋ยวเรา
ครับ
เข้านอนกันครับวันนี้
ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้านะครับ เมื่อคืนอากาศไม่ได้หนาวมากเนาะ ก็เรา
พอดีนอน
นอนได้สบายนะครับแต่ว่าอีกประมาณ วันสองวันนี่แหละ เดี๋ยวอุณหภูมิจะลดลงนะครับก็เหลือเป็นตัวเลขหลักเดียวนะครับก็น่าจะ หนาวเรื่องกันเราอาจจะไม่ได้ขึ้นเขาเนาะ
จะหาทางคลิปป๊อปๆเป๊ะๆตอนนี้แล้วไม่ไหวนะเพราะมันหนาว
หรือว่าถ้าขึ้นเขาก็อาจจะไม่ได้ขึ้นสู่ยอดเขาครับอาจจะอยู่ช่วงกลางๆครับเพราะว่าขึ้นยอดเขาเนี่ยน่าจะหนาวมาก ตอนนี้ผมก็ได้ลุกมาก่อไฟนะครับ ลุกมาก่อไฟเพื่อที่จะ ต้มน้ำกินกาแฟกินมาม่านะครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย บรรยากาศวันนี้มัน ท้องฟ้าแปลกๆนะผมกลัวมันจะลมพัดแรงวันนี้ ตอนเย็นยังไม่รู้เลยจะไปไหนนะครับ ถ้าเข้าป่าขึ้นเขานี่น่าจะ โดนลมพัดเต็มที่ครับผม ครับตอนเช้าก็ เหลือแต่ตุ้งตุยนะครับ คอฟฟี่น่าจะหนีกลับบ้านแล้ว
ไปแล้วคอฟฟี่
เปิดเต็นท์ออกมาเจอแต่ตุงตุยครับผม
สไตล์เดิม
ก็เถียงนาคุณนี่ก็ ห่างจากนี่ครับไปเนี่ยประมาณกิโลหนึ่งนะครับ
ถึงโลไหม
ไม่ถึงผมว่าไม่ถึงโลเนาะ
ไม่ถึง
เพราะว่าใกล้ๆเอง
ครึ่งกิโลเลยมั้ง500
นี่ครับ
เมตร
ออกไปนี่แล้วก็ตรงไปนะครับ คอฟฟี่หนีกลับบ้านแล้ว <laughs> สงสัยคิดถึงแพนด้านะครับผม นี่เหลือแค่ตุงตุยครับตุงตุยจะติดเจ้าของครับไม่กลับนะครับผมถ้าไม่พากลับเนาะ ตุงตุย โอเคครับผมหลังจากที่เรากินมาม่ากินกาแฟเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บของกลับบ้านครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรเนาะถือว่าเรามาพักผ่อนนะเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้เรา ยังเพลียๆอยู่เนาะก็ตอนเย็นก็ยังไม่รู้เลยจะไปไหนนะครับ นี่ตอนนี้คุณนี่ก็เริ่มเก็บเต็นท์ละ ก็กำลังคุยๆกันนะครับ ว่าจะไปนอนกับคุณลุงที่อยู่ริมน้ำเนาะที่เราไปหาวันก่อนนะครับ ก็คุณลุงน่าจะอยู่ตลอดเนาะแต่ว่าคุณลุงที่อยู่บนยอดเขาอันนั้นคือเราอาจจะยังไม่ได้ไปนะเพราะว่า ช่วงนี้เราไป สอบถามมาแล้วนะครับ ก็คือคุณลุงน่าจะลงมาอยู่ที่บ้านเนาะเพราะว่า บนเขาเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะหนาว แล้วก็พวกของป่าก็ไม่ค่อยมีให้หานะครับช่วงนี้ อีกทั้งคุณลุงเนี่ยอายุก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ก็เลยลงมาอยู่ที่บ้านเป็นหลักเนาะแต่ว่า แกก็แวะเวียนขึ้นไปอยู่นะครับ เราไม่สามารถที่จะนัดแนะกับแกได้เนาะว่าจะได้เจอแกวันไหนนะครับ ก็เลย พักไว้ก่อนเนาะส่วนคุณลุงที่อยู่ริมน้ำนี่น่าจะอยู่ตลอดนะครับ ก็คิดว่าเร็วๆนี่แหละ เดี๋ยวเราจะ ลองไป นอน แล้วก็ศึกษาวิถีชีวิตของคุณลุงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ